สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ มาพอกันในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอยู่ที่ริมบึงบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ สิพาพี่น้องมาชมกับบรรยากาศตอนนี้ ครับ ตอนนี้ครับอยู่ริมบึง ทางพี่ก็ นั่นครับเลี้ยวไปทางนั้นก็จะเป็นสวนผัก หรือแปลงผักทาง พี่น้องชุมชนที่เพิ่นปลูกไว้นะครับคนในชุมชน มาทางนี้ใช่ล่ะ เอา โอ้ต้นกล้วย คือแห้งแท้เนาะ พอเยี่ยม มาหดแม่หดผักหดไปนี่ ฮะ โอ้ทางนี้ก็ตะไคร้ครับนี่ตะไคร้ กำลังปลูกตะไคร้ มามามาหดผักเร็ว พอดี หดไว้เดี๋ยวมืออื่นสิพาฉีด อาหารเสริมให้มันนี่มองนี้ข้าวเดียวเท่าละต้นบักเขือเทศ ตะไคร้ข่า ปลูกไว้พอได้กินครับนี่ เอาสิพาพี่น้องมาคุยจากับพ่อยี่ยิ้ม มาเบิ่งพ่อยี่ยิ้มหดผัก ใช่ล่ะ โอ้ยมาแห้งคักแต่กล้วยนี่ ปาดแสดงว่าบ่ทันได้หด จักมือได้นี่หลายมือแล้วแม่นบ่นี่ ข้าอยากแต่ใครถ่ายคลิปบ่ เอานี่เอามาขีดตรงลงตรงนี้ โอ้ กล้วยปลูกไว้ตั้งแต่หลายอาทิตย์แล้ว คุณแม่สุภาพตัวนี้ ปลูกอันนี้ก็ข่า ผู้ใหญ่บ้านปลูกไว้กับคุณแม่สุภาพ เอาเปิดไปเปิดไปหน่อยมันมาแล้วนี่ล่ะ มาแล้ว เสียงน้ำมันไหลแล้ว อันนี้มาแล้ว เอาถือว่านี่ โอ้กำลังเบี้ยเกิดไหมแปลงทดลอง ผักชี ชีหอม
ครับที่หอม
อืม เดี๋ยวสิมีอาหารเสริมมาใส่มืออื่นนี่แหละ อาหารเสริมพืช ตัวใหม่ สิลองเบิ่งภายในอาทิตย์นี้ก็สิฮู้ผล อืม เป็นจั่งใดก่อน เดี๋ยวว่าสิถามเบิ่งเออ พาแม่สุภาพไปยังวะหั่น
อ๋อไปไปโดมครับ
ไปโดม
พาพอสงกรานต์เพิ่นไปอันนี้
โอ้พาพ่อไปไปโดมบ่
ครับ
เจ้า ซื้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้มื้อมื้อนี้มื้อสันวันดีตัว
ซื้ออยู่ครับแต่บ่ถือ
ซื้ออยู่แต่บ่ถูก
ครับ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่บ่
ซื้อเลขใต้ดินครับ
<laughs> โอ้พ่อใหญ่ยิ้มก็ซื้อเลขใต้ดินก็เป็นกันเว้ย เออเจ้านี่ก็ได้
บ่เคยซื้อจักเทื่อครับ
บ่เคยซื้อจักเทื่อ
ครับ
งวดนี้ก็เลยอยากลองเบิ่ง
ครับ
อืม เอ้าก็พอดีตัวว่าสิถามเบิ่ง ตั้งแต่มื้อนั้นที่คุยกันมา โอ้บ่ได้ บอกกับเจ้า บ่ได้บอกกับ ป้าข่อยโดนเด้ เรื่องหมู่เจ้ามันไปฮอดไสแล้วตอนนี้
อ๋อน่ะเศร้าแล้วครับนะ
เศร้าอีหยัง
ฮะ
เศร้าแบบใด
อ๋ออันนั้นเลิกกันแล้วครับเป็นหมู่กันแล้วครับ
ผู้ใดเลิกกับไผ
ครับป้าแตนครับเป็นหมู่ทั้งเฟซกันแล้วครับ
กับป้าแตน
ครับ
เอ้า จังไดวาจั่งซั่น ผู้ใหญ่บ้านคือบ่ฮู้ว่าเลิกกัน
อ๋อเลิกกันแต่หึงแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ไปเพิ่นก็บ่รับแล้วเดี๋ยวนี้
คือไวคือว่าแท้ หมายถึงว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้ เป็นหยังก็ได้เลิกกัน
ครับเพิ่นว่าหมูกระทะเป็นเหตุ
อิหยังก่อบอกไหมด้วย
เพิ่นว่าหมูกระทะเป็นเหตุครับ
หมูกระทะเป็นเหตุ
ครับ
หมูเจ้าก็เลยได้เลิกกันเนี่ยย้อนหมูกระทะเนี่ย
ครับ
เอา อิหยังวะ
เราบ่แม่นดอกเราเห็นหญิงใหม่มาเราตัดสินใจทั้งนี้
เอาคือมีเสียงสอดแทรกมาจากทางพุ่นเนาะบัดใช่ล่ะเสียงผู้ใดครับ
ใจทั้งนี้ตัว
เอา โอ้ยพ่อใหญ่ยิ้มเจ้า คือโพดคือโพอีหยังคือบ่รายงานผมไปมาจังไดเฮ็ดจังไดคือบ่บอกผม ฮะ
งานบ่ได้ครับกระทันหัน
มันกระทันหันปานนั้นติเดี๋ยวนี้ ฮะ
ผมก็ยังบ่จักผู้สาวบอกเลยครับ
แต่เจ้าก็ยังบ่ฮู้ว่าผู้สาวบอกเลิก
ครับ
เอ้า แสดงว่าเขา แบบ แบบด่วนๆเลยติแบบ
ครับ
บ่ได้ตั้งหลักเลยแม่นบ่นี่
ครับ
โอ้ยจังไดจังวางซั่นบัดนี้ เว้า
ครับ
ผ่านคลิปผ่านโซเชียลไปอย่างดี เว้ากันเป็นมันเป็นเหมาะว่าสิแต่งกันว่าสิเตรียมตัวอย่างดี หมู่เจ้าก็ซ้ำเล่นเฮียนน้อยเนาะนี่เนาะ
มันช่วงโควิดครับเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
โควิดเฮ็ดหยังบ่ได้
ครับ
สิไปขายสวนก็ขายบ่ได้บ่
ครับบ่หยังบ่ได้สักอย่างเลย
อ้าวพ่อใหญ่ยิ้มก็เลย บ่แม่นเจ้าใช้เวลาโดนโพดบ่ป้าข่อยก็เลยเปลี่ยนใจ
ครับ
แม่นบ่
บ่จักครับ
บ่แม่นตัดสินใจซ่ามันเขาไปเอาผู้ใหม่พุ่นวะ
ครับยันเพิ่นเอาผู้ใหม่นะ
เราบอกกับเจ้าจังใดเนี่ยเอาได้บอกกันจักเที่ยไปช่วงนี้
ช่วงนี้บ่ได้เว้ากันครับ
ก่อนสิบอกเลิกกันหรือก่อนสิเลิกกันนี่หรือตอนเลิกกันนี่บอกกันว่างได
อ๋อเพิ่นว่าเป็นหมู่กันนี่ครับเนี่ย เป็นหมู่กันครับ
เรามาบอกเจ้าอ่ะ
บ่ครับไปจับมือกันอยู่สันมัน คำมั่นสัญญากันอยู่ครับว่าเลิกกัน
ได้ <laughs> จับไม้จับมือกันบอกเลิกกันอย่างดี
ครับ ครับ
โอ้ยบัดเวลามักกันก็บ่
ไล่สดให้แฟนครับเบิ่งอยู่เนี่ย
ไล่สดผ่านช่องผู้ใดผู้ใหญ่บ้านคือบ่เห็น
ช่องช่องเก๋ครับ
ช่องเกสุภัตตา
ครับ
โอ้ยหมู่เจ้าก็ได้เนาะ จังใดจังว่าจังซั่นบัดนี้ ย้อนหมูกระทะเป็นเหตุก็เลยให้ พ่อใหญ่ยิ้มก็ต้องเลิกลากับสาวแตนหรือป้าแตนวันป้าแตนเนาะ
ครับเลิกวันที่สิบสามครับก่อนนั้น
สิบสาม
ก่อนนั้นวันวาเลนไทน์มื้อหนึ่งครับ
เอ้า มื้อนี้วันที่สิบหกวันที่สิบสามก็ประมาณหกมื้อเออสามมื้อ
ครับ
เอ้า
ก่อนวันวาเลนไทน์มื้อหนึ่ง
พา บอกเลิกก่อนว่าวันวันวาเลนไทน์
ครับมื้อหนึ่ง
เจ้าก็ ยินยอมอยู่ตัวเจ้าเป็นจังไดทำใจได้อยู่ตัว
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ก็สรุปแล้วว่าตอนนี้คือ
เลิกกันครับ
เลิกกันแล้ว
ครับ
สิเฮ็ดจังไดขั้นตอนต่อไปบัดนี้ เอาบอกมาดู
เพราะว่าสิหาใหม่อยู่ครับ
ว่าสิหาไหม ห่วย มาโพดปานนั้นที่เจ้าเนาะปาโธ คนอีหยังมา ไว้มาว่าปานนั้นแท้ สิหาไม่พะนะพี่น้องเบิ่งเอาดู เดี๋ยวสิบอกเขาไปถามแม่สุภาพเบิ่งทางพี่ก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะทางนี้เอาหดผักให้ทั่วเด้อเดี๋ยวสิย่างมาถาม ทางนี้ครับมัน ใช่ล่ะเอา
ว่า
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับโอ้แม่ลำไย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จันทนชาติ ทางนี้ คุณแม่สุภาพครัวลำเพลินเฮ็ดหยังครับ
โสกันสาเกิน เอาเดี๋ยวจะคุยกันนะจ๊ะ
มื้อนี้มื้อโชคมื้อมันเป็นไงล่ะ
บ่ไก่
โอ้บ่ไก่
ว่าสิรวยก็เลยบ่รวยซ้ำ
โอ้
บอกคำเดียวว่าบ่ไก่
โอ้คำว่าบ่ไก่ก็แสดงว่า
บ่มีในเทโคตา
<laughs> บ่มีในเทโคตา เออ แต่ ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าผู้บ่ซื้อผู้ใหญ่บ้านบ่ซื้อก็เลยบ่ถืกนำหมู่
ผู้ใหญ่บ้านบ่ซื้อ
เพราะว่าบ่ซื้อ
คุณแม่ลำไยลอตเตอรี่ซื้อแต่ลอตเตอรี่
บ่ได้ซื้ออิหยังจักอย่างเลยเพราะว่าเซาซื้อแล้ว
เป็นหอบ เงินเดือนผู้เฒ่าว่าสิให้พ่อใหญ่ยิ้มใส่น้ำเจ็ดพันก็บ่ได้ใส่ดอกพ่อใหญ่ยิ้มเจ้านั่นน่ะ
เซา เซาเล่นหวย
เจ้าสิมาคือต่อข่อยเถาะ
หึ ว่าจังได๋ก็แม่
ให้ข่อยคือต่อเจ้าซะพ่อใหญ่ยิ้มข่อยว่าสิให้เจ้าใส่น้ำเงินเดือนข่อยเจ็ดพันนั่น
เอา
คือ คือว่าสิมัดผูกมัดพ่อใหญ่ยิ้ม
ว่า ว่าจังซั่นบ่
ว่าจังสั่นเลย
เอา แม
เงินเดือนเจ็ดพันนี่ว่าสิให้เราใส่ซื้อเลขหมดจ้อย
่ เอา ย่างมามาเร็วแต่ครับพี่น้องเบิ่งอะ
แลนั้นหันแลนั้นหันเจ้าแลนั้นพ่อใหญ่ยิ้ม
ฮะ เอา
ผู้สาวมากี่มอดเฮียนเจ้ามาเลยนี่ ยากแค่กันช่วยหามาหานี่
ใช่ล่ะ ว่าอย่าเยี่ยม
เจ้าสิยาก
เอา
สวัสดีค่ะ
นี่ดิ
เอานั่งเจ้านั่งใกล้ๆคอย
เอา
มันบ่เป็นหยังดอกนั่งใกล้อะน่ะ
มี
อ่า
บัดนี้ครับพี่น้องครับ
คอยว่าสิมา
เอา
ใกล้ๆเจ้ามันจะใกล้ได้บ่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าฝ่าเว้าคุณแม่บัดนี้เดี๋ยวสิเป็นสิสิถามเบิ่งสิถามเบิ่ง
จ้า มือ หลานสาวจ้าปะนะ
มา พอยิ้มเรากำลังหดผักอยู่
กันนั่นละมานั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะ
บ่แม่นสิมาเว้าเรื่องหวยเรื่องเบอร์ไหม
ก็มาเว้าเรื่องพ่อใหญ่ยิ้มสิดอกว่าได้เว้าเรื่องหัวเรื่องเบอร์อย่าเว้าเฮียงคนสิได้ยิน
โอ้แสดงว่า <laughs> มีนัยยะอีกแล้วคุณแม่
คนสิได้ยิน อย่าปากคนสิได้ยินให้ใจแฟนคลับเบิ่งกับพ่อแล้ว
ฮะ เอาคือว่าซั่น
เรานั่งยิ้มอยู่กับเป็นใจมักเล่าตัว แม่นว่าซั่น
ยิ้มอย่างเดียวเลยครับพี่น้องเบิ่งเอา
ยิ้มอย่างเดียวสมซื่อให้โอ้ยพ่อใหญ่ยิ้มเอ้ยจะมาสมซื่อแท้
บางหันกำลังหดผักอยู่ลูกก็เลยถามข่าวถามข่าวว่าเจ้าเศร้ากันครับ ป้าข่อยแล้วบ่ป้าแตนน่ะเพิ่นว่าเลิกกันแล้วครับพะนะ เลิกเมื่ออัน วางวันที่สิบสามก่อนวันวาเลนไทน์พะนะ เอา
โอ
จัง้ไหนมาเลิกไว้เลิกว่าแต่สะดอกกันเลิกแล้วคือบ่บอกพยาบาลสะดอกผมบอก
ย อืม
เอาไปมาๆครับ
ว่า
มันเฮ็ดจังใดได้ครับมันกะทันหันพะนะเพิ่นว่า
เอ้ยนั่งยิ้มอยู่เดียวพ่อกู
ครับ ก็เลยเว้าไปเว้ามาวางซี่ ถ้าเลิกแล้วเจ้าสิเฮ็ดจังใดก็เป็นหมู่เป็นพวกกันตัว เป็นหมู่กันพวกกันแล้วเจ้าสิอยู่จังใดล่ะ หาใหม่ตัวครับพะนะ
<laughs>
เบิ่งเอาดูคุณแม่
เจ้าเบิ่งข่อยไปนี่
เจ้าเบิ่งดู
ยังอยู่ครับ
ตี มันเป็นไงกันเจ้าเบิ่งข่อย
นั่นนั่น
มันเป็นยังไงกันเจ้าเบิ่งข่อย
นั่น เจ้ามักดิรุ่นนี้เจ้ามักบ่เนี่ยเนี่ย
อยู่อายุยี่สิบเจ็ดนี่เจ้ามักบ่เอา
เนี่ยรุ่นยี่สิบเจ็ดนี่
อ่ายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
นั่น
ยี่สิบเจ็ดจะเถื่อเนาะนี่
เจ้าเจ้าอ่านมาหมดยี่สิบเจ็ดนั่น
ยี่สิบเจ็ดหาเถื่อบ่
อายุยี่สิบเจ็ดปีเงินเดือนเจ็ดพันนี่เจ้าขึ้นเบิ่งเอานี่
อืม
อืม
โอ้
เออ กินเงินเดือนผู้เฒ่าได้เจ็ดพันนั่นเจ้าอ่านเอา
ป้า เงินเดือนเจ็ดพันเนาะเจ้าคิดเบิ่งเอา
อืมเจ้าคิดเบิ่งเอาเงินเดือนผู้เฒ่า
แต่เงินเดือนอย่างเดียวเด้นี่ ส่วนสิส่วนต่างสิเท่าใดอีกบัด
เอ้ยพ่อใหญ่ยิ้มก็ได้นั่งยิ้มอยู่ลูกเดียวเนาะเจ้าก็บ่เว้าแฟนคลับเพิ่นน่ะยิ้มนำแน่
สนใจบ่ อกหักจาก
อ่าเดี๋ยว
อกหักจาก ป้าแตนแล้ว
เดี๋ยวต้องถามต้องถามแฟนคลับเบิ่งก่อนครับ
เอออาจารย์ต้องถามแฟนคลับปะนะตัดสินใจยากที่บาทนี่เจ้า
ฮะ นี่บัดนี้บ่กล้าบ่บ่คือเก่าเลยครับบัดนี้
เออ เราบ่กล้าเด้เราบ่คือเก่าเด้
ให้แฟนคลับติด
นั่นน่ะ
ติดตามตอนซีรีส์ตอนต่อไปครับ
เออติดตามตอนต่อไปปะนะ
เอา
ครับครับ
ว่าจังซั่นบ่
เออ
ครับ
คุณแม่สุภาพวางไดตอนนี้
เอาเท่านั้นตัว
ฟังได้ข่อยบ่ทันได้รู้จักข่อยบ่ทันได้ยินนำอยู่
พอดี แม่เอาเอาบ่ให้คุณแม่สุภาพฟัง
ว่าจังได
พอดี คุณแม่ลำไยกันนึกว่ามันมาโศกันเรื่องหวยซื่อๆเนาะ ที่แท้เนี่ย
อ่ะติดต่อเนาะ
เพิ่นสิมาหาพ่อใหญ่ยิ้มพะนะ
โอ้มาหาพ่อใหญ่ยิ้มได้ยินว่าพ่อใหญ่ยิ้มเลิกลาจากทางนั้นเหรอ
แม่น
ครับ
นั่นแหละ
บัดนี้พ่อยังยิ้มบ้างไหนบัดนี้เจ้าสนใจบ่นี่
ว่าต้องถามแฟนคลับก่อนครับ
เงินต้องถามแฟนคลับดิ
อืม โอ
ถามแฟน้คลับว่าสิให้สนสิให้อันเริ่มใหม่บ่หรือจังได
ครับ
หรือว่าสิให้
คันสิมักตอนนี้มันก็เร็วโพดครับลูก
เอาอีกแล
เร็ว
เอ
เร็วโพดไปครับ
้วเจ้า
ฟังดูพี่น้องเอ้ย
มันโพดไป
ฟังดูพี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้วพ่อใหญ่ยิ้มเจ้า
เอาเป็นความเล่าดิ
หน่วยหน่วยเขาจะว่าพ่อยิ้มยังทำใจบ่ได้อยู่
ตื่นแล้วบ่
เออ
ยังก็ตอนนี้
เขาเจ้ายังว่าพ่อยิ้มยังทำใจบ่ได้อยู่ครับตอนนี้
โอ้ย
บ่
กับใบเนี้ยใบใดก่อนนี่ใบเจ็ดสิบหรือแปดสิบก่อน
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
นี่
เจ็ด
หาเธอครับ
<laughs> ยี่สิบเจ็ดหาเที่ยวนะ ว้าเถอะ โอ
แสดงว่าเรารู้ท่านเนี่ยนี่
้
เออเรารู้ท่านเด้เรารู้
เรารู้ท่านเลย
คุณแม่เราว่าจังสันสิว่าจังไดล่ะ
เอาแต่เราสิตัดสินใจตัวกันเราบ่เห็นดีด้วยก็บ่ว่าเด้แม่ก็ได้
เด้
อันนี้โสด
ก็สิมักแต่เราเริ่มแรงๆก็สิมามันรูป
อันนี้เราโสดเด้นี่อันนี้เรา
เออ
อยู่นี่
โสดเด้บัดตี
อ้า
โสดเด้
เออ
คิดว่าเราโสดตัวลงมาหาเนาะ
แต่ว่าบ่ให้บ่ให้แต่งมันบ่
อืม
ไว้บ่แจ้งยาดอกให้มันใส่น้ำโหลดเงินนั่น
ต้องถามพี่
นั่น
โอ้มีแต่สิ
น้องก่อนก่อน
เบิ่งเอาดู
มีแต่สิคือต่อใส่ทางนี้บ่ให้แต่ง
เงินเดือนก็มี บอกเพิ่นว่าเงินเดือนก็มีทั้งนี้ครับ
อืม
อื
อืม
ม เอามาแล้วบ่ให้แต่งยากมีแต่ทางนี้หาเลี้ยง
โอ้หาใส่ได้ฮะ
นะฮะ
โอ้ยเนาะ
ติดตามตอนต่อไปด้วย
เนี่
เอ
ครับ
ยติดตามตอนต่อไปเด้อครับเอาตอนนี้ไว้นี่ไปเบิ่งคุณพ่อข้าวหนึง
า
ครับครับครับ
ให้พ่อใหญ่ยิ้ม
เอาเอาจังซี่ให้ให้เราตัดสินใจก่อนเนาะคุณแม่
ครับ
จ้า
เนาะเดี๋ยวเราไปเอา
ครับครับครับ
เจ้าตัดสินใจซะเด้อนอนคิด
ไปนอนคิดก่อน
ครับครับ
เออ
คัก
ครับ
ปาดเถอะ
บ่ธรรมดาตัวอันนี้
เจ้าคือมาเสน่ห์แรงไฟแรงปานนั้น
พูดแล้วพูดแล้ว ผู้สาวมาหอดบ้านแล้วผู้สาว
เลิกกับแม่ยายเตียนได้สามมื้อ
อืม
เบิ่งดู
บัดนี้
ได้ผู้ผู้สาวแสดงว่าเราสิติดตามคลิปอยู่ตลอดแม่ลำไย
อันนี้สาวลำไยเด้บัด
เออ
สาวลำไยมาติดต่อ
ผัวเราตายแต่หลายปีแล้ว
เออเราเป็นโสดนี่
อืม
สาวลำไยมาติดต่อแล้วเด้บาดนี่เออ
โอ
เอาแล้วแต่แล้วแต่เราสิตัดสินใจเอา
้ อืม นั่น
อืมแล้วแต่สิตัดสินใจเอาเด้อพ่อใหญ่ยิ้ม
อืม ก็คงสิติดตามขั้นตอนต่อไปแล้วสั่นเจ้าสิว่าจังได๋ซั่นน่ะ
เออ
ฮะ
เออ
ก็แล้วแต่แม่เพิ่นครับ
เว้ย
อีแล้วแต่แม่อีก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสกัน
ให้ ครับให้แฟนคลับติดตามตอนต่อไปก่อน
อืมให้โอกาสก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพราะว่าเรายัง
เอาเอาสิ
เพิ่นยานมัน
เรายังทำใจบ่ทันได้
ครับยานมันเร็วพอตอนนี้ครับ
โบ
อืม ทำใจบ่ทันได้อยู่
ครับ
ให้เจ้าไปนอนคิดเด้อ
ครับครับ
คันเจ้าสิเอาเฮ็ดระบบเก่า
นอนคิดครับอาทิตย์หนึ่งพอ
ให้คือ ปุบปับคือยังแบบเก่าแบบให้พยาบาล ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วให้ขายหน้านี่บ่ได้อีหยังบ่ปรึกษานี่บ่ผ่าน
แม่นงวดว่าหันบ่ปรึกษาเนาะ
บ่ปรึกษาเลยขนาดเราเป็นผู้ต้นคลิป
ปรึกษาหารืออีหลี เห็นบ่นั่นพ่อมันบ่ผ่านล่ะเจ้าเจ้าบ่ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านนำบ่ปรึกษาแม่นำ
เออ ตอนเว้ากันเว้ากันอยู่ดีๆตอนเลิกบ่บอกเข้าไหม
แม่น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 โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
นี่แล้ว
ไม่ไหวเลย
เอา จังสั้นก็ เก็บไปคิดดีๆ
ครับครับครับ
ก็ได้เวลาตัวไปหดผักคือเก่าแล้วเจ้าไปแม่
ครับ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 
ลูกตัว
เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปย้าย
อืม
ครับครับ
ไปทางฝั่งตะเวนออก
เอาโอเคครับ
ไปยั่วๆนัวๆทางฝั่งตะเวนออกมื้อแลงเอา
หลายๆบรรยากาศ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ครับ จังใดก็อย่าลืมฝากพี่น้องไว้ สำหรับช่อง ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official นะครับ พอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ